พี่เก๋ผมกับปื้มมาอยาก
คะ
diet
อยาก diet อะพี่เก๋พี่อ้อม
เบนโตะเหรอคะคุณปื้มแบบไหนคะ
เนี่ยแบบนี้เลยค่ะ เอากล่องแบบนี้เลยนะคะ
ทำไมมันเล็กจัง
อ๋อ ได้ค่ะ เดี๋ยวพี่เก๋จัดให้
รอกินนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ไปค่ะ
ถึงซุปเปอร์แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาซื้อของทำเบนโตะข้าวหน้าหมูให้เจ้านายกัน
เจ้านายอยากไดเอทค่ะ
จะ diet ไปไหนเก๋ เหลือแต่กระดูกแล้วทุกวันเนี้ย
หอมมากนะ ไปเอาหมูไปเยอะ
อืม
ๆ นะพี่อ้อม
เพียบเลย
ได้มาแล้วค่ะ กลับไปทำให้เจ้านายกินกัน นี่เบนโตะครั้งแรกของพี่เก๋เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเจ้านายจะชอบกินไหมพี่อ้อมจัดปิ่นโตมาให้หนูหน่อย
มาแล้วมาแล้วอ่ะ
อ่าปรุงรสกันค่ะ มาแล้วค่ะ
เย้
ปิ่นโตเหรอ่ะ
อันนี้เบนโตะเหรอคะ
ค่ะเบนโตะค่ะ
เบนโตะยังไงอะมีหลายชั้นจัง
ทำไมมันเยอะจังอ่ะ ผม diet นะพี่
เราบอกว่าเราจะ diet นะคะพี่เก๋ มันเยอะขนาดนี้จะได้ diet เหรอคะ
เบนโตะค่ะ คุณปื้มคุณแมนต้องกินให้หมดนะคะ พี่อุตส่าห์ทำมาให้
หูทุกคนดูค่ะ diet กี่โมงคะ อร่อยไปหมอกินไหมคะ อร่อยมากเลย
แหละไม่อร่อย
อุ้ย
เหม็น
เพิ่มไม่ diet แล้วค่ะ ขอแบบนี้อีกชุดหนึ่งตอนเย็นค่ะ
ได้เลยค่ะ
ทุกคนดูเบนโตะของแม่บ้านปื้มค่ะ อร่อยมาก
มีใครมีเมนู diet แนะนำ คอมเมนต์มาหน่อยครับ
ไม่ได้แล้วพี่แมนอันนี้อร่อย